ดอยแค่มัน เฮ้ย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 โอ้ยเฮ้ยมาวะ
วิ่งเร็ววิ่งเร็วไอ้เนี่ยเนี่ยในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
อะไร แล้วเห็นแล้ว
เชี่ยคอมโบแม่งเกรียนเกินว่ะเอาจริง
ตรงกลาง
โอ้เชี่ยคอมโบแม่ง
เฮ้ย
เร็ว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 มาหมดแล้วเนี่ยมาหมดแล้วเนี่ย โอ้โหเชี่ยโอ้โหเชี่ยแรง
สเลน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะ
ขอเจ็ดพันหนึ่งให้คุ้มโอ้โหเจ็ดพันหนึ่งเนี่ยทุกคนนี่บวกบวกทีละสี่นะ เจ็ดพันหนึ่งตลอด
อยู่
เฮ้ยเฮ้ยตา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 ยผมมันสไลด์อย่างนี้
ไม่ได้ไป
มันมันสไลด์แล้ว ไอ้มันมันจะไม่มันสไลด์มันจะบอกว่ามัน
บรัม ว้า
มันฟิกไปแล้ว อ่า เฮ้ยเฮ้ย ไปดาวเตือนกัน
ปลอมครับปลอมครับปลอมครับ มาเร็ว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 
ปาเลยปาเลยไปต่อล็อกกันล็อกกัน
บายบายการี
เอ็ดกูหายไปแล้วครับผม
อ้าว หายแล้วเฮ้ยเฮ้ยกิดกิดกิด มาที่มาที่มา
ไปเลยกิจพวกเรามาหมดกิจไปเลยบวกเลย
ผมได้เลสผมได้เลสผมได้เลส
พี่จับพี่จับเอาตัวไหน
ตอบ ตอบ ตอบตอบตอบ ตอบ ตอบตอบ ตอบตอบ
หมดที
เงินแปดร้อยยัง่ไม่ได้ซื้อดาบเลยบ๊ายบายเลย
ไหลเป็นน้ำเลยว่ะตอนนี้
อยู่กรอสมาแล้วก็เดินจากไป
เหนือจดใต้ปัตตานีที่ไหนก็แรปได้
จะลาดเลสได้ยังไงวะเนี่ยครูสกิลสองดาเมจอย่างน้อย
โอ้ยมันตีเรดอยู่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 
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เย้ได้เลยด้วย
ไอ้พี่ไม้ผมมาสโลว์ไว้ให้หน่อยดิ
ไปหมดแล้วไปแล้ว
ร่างสามมันร่างสามไม่ได้ตอนนั้น
ผมรอเหยียบอยู่ผมรอเหยียบอยู่
ร่างมีแค่ไอ้บนมีแค่ลิงนะ
สวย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 
ตายไปเนี่ยกู
ไหนใครใครจะมาใครจะมาไหนใครจะมา
ไม่มี ตรงกลางเอาไหม
ตอนเล็กครับผม
เชี่ยตอนนี้เป็นโคตรไหลเลยทุกคนไหลจัดเลย
ไหม ลิงยังสามอยู่พี่ผมคงไม่โดนขี้ตายหรอกภาวนาให้ผมด้วยนะ
นั่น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  ฮึบจับเรียบร้อยโดนตะเกียบ
ยังไม่โดน
เอ็กซ์คิว
อืม แต่แล้วรอบนี้ใจร้าย เอ็ม วี พี แน่เลย
เฮ้ยเฮ้ยในที่สุด ใช่พี่ไปเล่นป่าคงจะดีกว่า เดี๋ยวนะสองนาทีครึ่ง
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สองนาทีครึ่งกิจมี
สวัสดีครับพี่โน่
โลกีเคิร์ดด้วยนะ
สวัสดีครับ
อะไรนะพี่
สองนาทีครึ่งมีโลกีเคิร์ดด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
มันรวยจังวะ
ขาไปสามอะพี่ first blood ได้มั้ง ไม่ได้ไม่ได้ first blood แต่ค่าเยอะอยู่ ก็คาเท่าพี่อะแต่ผมป่า
ลิงอยู่ล่างนะลิงอยู่ล่าง
อืมรองเท้าตบเจาะเวทเลยแล้วกัน
ปั๊บ เฮ้ยทีมัน หายหมดเลย
คือก๊อต
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยตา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 ยโอ้ย
ส่วนตีแล้วส่วนตีแล้ว
มันฟิก
flicker เลยวะ
มันฟิกอะไรขนาดนั้นนะ
มันได้ไปหน่อยไม่มีติป่ะไม่มี
ไม่มีสิบวิครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องเอาต้องเอาเดี๋ยวอันนี้วิ่งวิ่งตรงๆนะไม่อติอติไม่ไม่ทัน
อ่ะจะเอาต้องไม่เอาคิวกอสอ่ะ
ผมมา
โอ้โหเอาใครเนี่ย
มีคอมโบแล้วกิจเป็นได้ <laughs> จะได้เหรอ
เอาเหรอ่ะ
ฮะ
เอาเลย
เอาไหมตบตบตบแล้วออกแล้วกัน
เอาหรอ
ผมเอาเลยแล้วกันเนี้ย
เฮ้ยไอ้ไอ้ skill แรกมันไปด้วยเหรอ
ไปไปไปหมดเลย
เชี่ย skill แรกไป
เป็นตัวที่เกิดมาเพื่อคอมโบกับเพนพี่ตัวเนี้ย
เนี่ย skill แรกไปนี่โยนจัดเลยอะ
น่าจะซ้ำอีกรอบน่าจะได้ป้อม อ๋อดีที่บูมอยู่ที่โอนะครับสวัสดีครับ
ไปไป ไหลลื่นไหลลื่นทุกคนไหลลื่นตอนนี้ไหลลื่น
มีแต่มัน
ล่างลื่นแล้วล่างระเบิดแล้ว
โหจัดกี่กับดอยเดี๋ยวชมเฮ้ยเฮ้ยชมผมด้วยดิ
แหวนแม่ง
จะอยู่ขวากัน
เฮ้ยเฮ้ยดอย โอ้เชี่ยเอาเหรอ
ไป
ดอยแค่บาน เฮ้ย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 โอ้ยเฮ้ยมาวะ
วิ่งเร็ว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 
ตัวใครตัวมันแล้วเว้ย เฮ้ยลิงลิงลิงตายแล้ว สวย เฮ้ยตอนนี้เรามีสิทธิ์ เอ็ม วี พี ทุกคน เรามีสิทธิ์ เอ็ม วี พี เว้ยอุ้ยเชี่ย
มามามาล็อกกันล็อกแล้ว
โอ้โหเฮียแข่งโคตรสวยเลย
ล็อกแล้ว กินเลยไม่เต็มเลย
แมบกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เดี๋ยวในเกมมันก็ได้คอมโบกันพี่จ๊อบใจเย็น
โอ้โห
ตอนนี้มัน timing เราอาจจะไม่ตรงกันแต่เดี๋ยวมันก็ตรง
ยังอยู่ในช่วงฟาร์มไหม
ช่วงก่อร่างสร้างตัว
อ่าดอยงั้นก่อพี่ก่อนดีกว่าดอย
เฮ้ย ก่อพี่ยากอ่ะพี่ชอบยืนค้างอ่ะ
ไม่เดี๋ยวอันนี้พี่วิ่งวิ่งไปใส่แล้วค่อยตี
เออต้องอย่างนั้นนะแต่ว่า
เอาเอาเอาลิงเอาลิงเอาลิงลิงลิงขวาลิงขวาด้วย
ไปไปไป
ได้ ได้ อะไรมันก็วิ่งตรงๆมีอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย
ชอบกี่วิ
ไม่มี ที่อยู่กลางไฟวะ
อุ้ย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 
ลัมเบอร์ยังไง
เอลเฮ
ยังไง
ล
ไปตายก่อนแล้วค่อยช่วย
อ้าว
โอ้โห
<laughs> เรียบร้อย
<laughs> ได้ เอ็ม วี พีแล้วเรียบร้อย
ดูประโยคที่ผมได้ยินก่อนตายตายก่อนแล้วค่อยช่วย
ร้อย
โอ้โห
ลิงมาลิงมาลิงวัดหนังมา ตายลิงหายไปแล้ว เฮ้ยพี่ชับ
ไม่มี <laughs> มันกดเมื่อกี้
เฮ้ยรอรอดิรอดิ
รอนานไปนานไปรอกัน
พี่ ไม่เอาอะอยากอยากลองแล้วเนี่ยผมมีแข่งด้วยเนี่ย
สิบห้าวิ ไม่อยาก อยากลองอะไรตอนเลือกที่เลือกครึ่งหลอดไป
อ่า เออเอานะเอาหน้าเอาหน้า
แปดวิอ่ะแปดวิไอ้เหี้ยกูโดน
โชคแล้ว
เออ
วางยาว
<laughs>
อ่ะเอาตัวไหนเอาตัวไหนไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นแล้ว
เชี่ยคอมโบแม่งเกรียนเกินว่ะเอาจริง
ไอ้เหี้ยกินมันเก็บมาติไม่หนี
<laughs>
โอ้ยกินนี้แล้วโอ้ยมันมันตีช้างวะโดนแล้ววะ โดนฟอสการ์ดเอาไง ได้เลยชัวร์เลยเมื่อกี้แม่งอย่างง้าง หกวิเล่นได้อีกรอบสี่วิ
ไป
ยัง
สวย
ยังไม่ได้
มันชนซะหน่อย
ไปคิดตรงกลางคิด
โอ้เชี่ยคอมโบแม่งหนียังไงวะ
ต้องโดนกระสุนปริศนาตายแน่ๆเลยคุณมีลางสังหรณ์
เฮ้ย ยังยังอยู่บนอยู่บน
เฮ้ยเอซูอยู่บนเอซูอยู่บน
เรายังไม่กลับบ้านอีกอะ
<laughs>
เลือดน้อยเลือดเลือดน้อยเราก็เล่นเนาะ
ก็มันเล่นน่ะก็ต้องเล่นดิวะ
เลือดน้อยเราก็ยังเล่นเนาะ
มันทำร้ายผมไง
อืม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 
มาแล้วแบท
จะไม่
อืมอืม
แมนยังไงแบทแมนคุงยังไงแบทแมนคุงอย่าไปกลัววิ่งเข้าไป
ตอบโต้ยังไง
ไปเลยครับมาเลยครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับเหมียว ตุ่ม
ไปแล้ววิ่งแล้วผมบังให้ผมบังให้
โอ้เชี่ย นี่แหละของจริงไม่เหมือนเพน
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้พยายามรีบช่วยแล้วไม่ทันจริงๆมันมันแบบพี่โดนหินนะหินมันหินมันโหดอ่ะ
เออ หินมันโหดใช่ไหม
ใช่ใช่มันเป็นแบบสาย damage อ่ะพี่ทุบทีเดียวหัวแตกนะไม่แบทแมนตายเลย
พี่ Doyser ใช้คนยโสไหมครับพี่จะรับต้องใช้ว่าเราเป็นคนทำ
จะโสเฉย
ครับ
ไกลเลยพร้อมยังอ่ะพร้อมแล้วจะใช้อะไรใช้อะไร
ยโสโอหัง
แป๊บนึง ใช้อันติใช้อันติตรงตรงไหนดีวะ
ไม่รู้อ่ะ
ผมผมกระดึ๊บปุ๊บพี่ขึ้นมาเลยนะ
อ่าฮะ
พี่รอครับมามามา
เฮ้ย เหมือนให้ไวไปหน่อยวะ ไม่ต้องบอกว่ากดช้าไปหน่อย จริงๆมันกดได้ก่อนกิจไอ้นี่ไอ้นี่
ไม่เป็นไร โอมไปสอง
หรือหรือเพราะมันไม่ไกลวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าเรียนรู้จังหวะ
คือ
เดี๋ยว รอบเอาจริงยังไม่ถึง
อืมพอจริงไม่ถึงคือเหมือนแบบต้องก่อนเริ่มอ่ะก่อนเริ่มม้วนก็ไปได้เลยเพราะมันเร็วมากไงอันติ มาแล้วกิจพี่พร้อมแล้ว แต่กิจยังไม่มีอันติมีแล้วนี่หว่า
มีเลือดด้วย
คีบกลางมาด้วยกิจ timing มันใช่ <laughs> หาจุด landing หาจุด landing
เอ้ ย เลือดไม่มีช่างมัน
ไปครับ
เฮ้ยเดี๋ยวรอดเดี๋ยวพี่เอาตี
เดี๋ยวถ้าเจ้าสูมันซูมพวกผมจะเหยียบเลยนะ
เร็ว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 มาหมดแล้วเนี่ยมาหมดแล้วเนี่ย โอ้โหเฮียโอ้โหเฮียแรงจัด
ตายไปสามไหมครับ
ไม่มีแทงป้อมอยู่ยังรอดอยู่ ไปขิดนั้นป้อมโอเคมีแข็ง
ของเล่นเยอะอะครับ
เฮ้ยได้อยู่
ปาบปาบ
เรียบร้อย
เอาไปช็อปไปช็อป
ก็
ช็อปมามาช็อปมาก่อนก่อนจบก่อนจบไปเลยขึ้นมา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 ข
ไปหนึ่ง ไปึ๊ไปไปไม่ทัน
นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิมาไม่ขึ้นอ่ะโถ่เอ้ยไม่ขึ้นวะ
ไป ไปไม่
คุณใส่จะล่อไปตาย
โอ้เอ้าจะล่อไปตายอ่ะไม่กดไม่ทันเมื่อกี้สะบัดนิ้วไม่ทัน โอ้มีล่อไปตายด้วย
กูใส่รองเท้าซื้อแข่งแล้วนะเว้ย
ขาดรองเท้าซื้อแข็งทำไมเป็นงี้วะเนี่ยก็ดูอยู่
โอ้ถ้าพี่เร็วกว่านี้แล้วพี่ตายไปแล้ว
โอ้โหเรียบร้อย เอ็ม วี พี ไม่ได้ <laughs> ไม่อาจเทียบ
เนี่ยไม่เชื่อดูไอเทมผมดิผมไม่มีรองเท้าจริงๆนะเว้ย
ใจร้ายอ่ะ
ถ้าพี่ขึ้นทันเมื่อกี้บอกเลยเรียบร้อย
เรียบร้อย
ตามแผน
ดวงยังแข็งอยู่
แล้วสุดท้ายเราก็มาบวกสี่อีกหนึ่งรอบเยี่ยม
ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน